รีวิวร่มสนามปรับเอียงได้ โครงสร้างทำจากเหล็กแข็งแรงทนทาน มาแกะกล่องดูว่ามีอะไรบ้าง ใบร่มทำจากเส้นใยโพลีเอสเตอร์ สามารถถอดซักได้ มีคู่มือมาให้ด้วยนะครับ ขาตั้งปลายแหลมทำจากเหล็กเคลือบสีกันสนิม ฐานตั้งร่มทำจากพลาสติกแข็งแรงและยืดหยุ่น ทนทานต่อสภาพอากาศ ตรงนี้คือช่องเติมน้ำนะครับ หลังจากเติมน้ำที่ฐานจนเต็มแล้วเราก็มาหมุนล็อกขาตั้งให้เรียบร้อย แนะนำควรวางบนพื้นราบเพื่อไม่ให้เอ็นเอียง ผ้าร่มมีเทปหนามเตยช่วยให้เก็บได้อย่างเรียบร้อย ไฟประดับมาตกแต่งใต้ร่มก็ดูสวยงามนะครับ นี่คือรีวิวร่มสนามพับปรับเอียงได้ พร้อมฐานที่ตั้งราคาไม่แพง สั่งซื้อกดตะกร้าใต้วิดีโอได้เลยครับ